จะคบนาน ก็เรื่อยๆครับพี่ มีคุยบ้างแต่ก็จริงจังกับคนสุด
ไม่แล้วพี่โอเคไหม
เด็กขาว โอเค ไม่ดีเลยแต่สำหรับพี่ไม่ได้เลย
สำหรับสายเกมใครที่เล่น FiveM อยู่ก็สามารถเข้ามาเจอกับผมได้นะครับที่ประเทศมายาทาวเนี่ยเป็นประเทศเปิดใหม่บอกเลยว่าเจอกับผมแล้วสนุกใครที่สนใจนะครับสามารถคลิกลิงก์ Discord ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันในมายาทาว
สวัสดีค่ะทุกคนเฟิร์นนะคะ วันนี้อยู่ที่ช่องโมโตพาซ่าค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะว่าทำไมเฟิร์นอยู่ที่ช่องพิซซ่าเพราะว่าวันนี้เรามีแผนการจะลองใจพิซซ่ากันค่ะ ว่าเขาอะห่วงเราจริงหรือว่าคอนเทนต์เดี๋ยววันนี้เฟิร์นจะเอาเพื่อนมาแกล้งเป็นแฟนนะนี่เลยค่ะอยู่กับเพื่อนเฟิร์นนะคะ
สวัสดีครับโอนะครับ
นั่ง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 ก่อน ก็คือแผนวันนี้เราจะแกล้งพิซซ่ากัน ก็คือแกจะเป็นแฟนฉัน
อืม
แล้วก็ไปหลอกพิซซ่าว่าเขาจะห่วงฉันจริงไหมเดี๋ยวโทรหาพิซซ่าก่อน เห็น story เขาอยู่มอพอดีไง ฮัลโหลพี่ซ่า อยู่มอไหม
อยู่หลังมออะ
ว่างไหม
ทำไม
มีเรื่องเครียดๆอยากคุยด้วยไง อยากปรึกษาพี่ชาย
ทำไมอ่ะ
ก็แบบนั่นแหละเรื่องเครียดก็มาคุยไง
ตอนไหนอ่ะอีก 10 นาทีได้ไหมพอดีมีคุยงานอยู่อ่ะ
มาหาหน่อยได้ไหมเนี่ยหนูอยู่ หนูอยู่มอพอดีไง
เจอกันตรงไหนอ่ะ
สตาร์บัคก็ได้ ได้ไหม
ข้างหน้ามอนะ
ใช่ใช่ข้างหน้ามออ่ะ
โอเคได้เดี๋ยวอีก10 นาทีพี่โทรไป
โอเคโอเค bye bye
ครับ โอเค
นี่นะคะ เรานัดพิซซ่าเรียบร้อยแล้ว ก็เนี่ยเดี๋ยวจะบีบ แกต้องทำแบบมารยาทไม่ดีใส่ไปเลย ได้ปะ
ได้ได
เออแบบ bad bad ไปเลยนะ
้
แบบผู้ชาย bad bad เลยนะ
ได้เดี๋ยวดูเลย
เออ เนี่ยเดี๋ยวนัดเขาตรงนู้นที่ตรงหน้ามออะสตาร์บัคเดี๋ยวเราเดินไปกัน
โอเค โอเค
เรียบร้อยนะคะทุกคนก็เราจะไปหาพิซซ่าที่สตาร์บัคกัน ก็ถ้าวันนี้กล้องไม่ชัดต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าเราพกกล้องของตัวเองมาอาจจะแบบมีเบลอๆบ้างนะคะ ก็หาพิซซ่ากันดีกว่าค่ะ
ไปเลยครับ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่สตาร์บัคแล้วนะคะ ก็รอพิซซ่ามาแป๊บหนึ่งตอนนี้เฟิร์นให้เพื่อนไปรอแล้ว แอบอยู่ตรงนู้นเขาจะไม่หรอกแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าเขาจะเห็นกล้องเราเพราะว่าเราให้ตัดกล้องเรามาด้วยค่ะ แล้วเขาจะนั่งแอบๆอยู่แถวนี้ ก็รอพิซซ่าไปนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมาดูแผนการของเราว่า วันนี้จะสำเร็จไหมดูกันเลยค่ะ
นั่งไหนให้นั่งไหน นั่งนี่ ไกลไปปะ ว่า
ก็เครียดเรื่องงานไง
ทำไม
อยากเป็นยูทูบเบอร์บ้าง
ไม่จริง แค่เนี้ยเรียกมาแค่เนี้ย
ไม่อยากปรึกษาพี่ชายไง
ทำไมอ่ะ
เออนั่นแหละแต่ว่าแป๊บนึงรอเพื่อนมานึงได้ไหม
อะไร
รอก่อนไม่ใช่ เพื่อนมาด้วยไงเมื่อกี้เพื่อนมันทักมาจะมาหา
ใครมา
เพื่อน ฮัลโหลอยู่ไหนแหละ โอเคโอเคเดี๋ยวนั่งรอข้างใน อืม
สวัสดีครับ
เอาไป
สวัสดีครับพี่
ไม่ก็คือจะพาแฟนมาหาไง
เอาชื่ออะไร
โชว์ครับ
ชื่อโอ๊ต ใครไม่เคยเห็น
ก็นั่นแหละเป็นแฟนไงก็เลยแบบอยากให้พี่ชายรู้จักก็เลยพามา
จริงไหมเนี่ยนี่จริงจังไหมเนี่ย
จริงๆจริงถ้าหนูแบบ
ไม่เชื่อ อันนี้เจอกันนานยัง
อืม2 เดือน
ก็แบบให้พี่มาดูแบบโอเคไหมไงแบบ
แล้วทำไมเคยดู คือไม่เคยไม่ได้รู้จักไง
ก็นี่ไงรู้จักมันเลย
อันนี้ชื่ออะไรนะ
ชื่อโอ๊ตครับ
ชื่อโอ๊ตอันนี้อายุเท่าไหร่
20
20แล้วไปเจอกันมาได้ไงเจอที่ไหนอะ
ก็ในจีไงก็แบบเออ
จี ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย
ไม่เคยก็แบบมาจีบกันในจีแล้วก็แบบไปเที่ยวกันมากก็เป็นแฟนกัน
อันนี้ว่าเรียกมาคุยคือ
ก็อยากพามาให้พี่ชายดูว่าแบบ
อ๋อก็ดูกันไปอย่างนั้นอ่ะกินอะไรกันไหมยังอ่ะสั่งได้นะเดี๋ยวจ่ายให้
โอเคไหม ก็ซื้อน้ำมาแล้วเธอกินอะไรอีกปะหิวปะ
หิว
เดี๋ยวเดินมาดูก่อนก็ได้
เฟิร์นมีตังค์ด้วย
ไม่มีอ่ะไม่มีเงินสดเลยอ่ะ
อ๋อ
พี่ต้ามีตังค์ไหมเงินสด
ก็เดี๋ยวโอนมันโอนได้เลยไม่เดี๋ยวพี่โอนให้มา
อ่ะ
แมสอยู่ไหน
เราดีก็ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณเคลียร์มา เอาไหนพี่อยากกินทัฟเฟิล
เอออันเอาไหนออเดอร์เลย
เอาเลย
โอเค ต้องเฟิร์สละ
นะคะ เคยดูช่องพี่ชายเขาปะ
เคยดูผ่านๆแต่เหมือนเขาเตรียมก็เลยไม่ค่อยอยากดู
อะไรนะไม่ได้ยิน
ไม่มีอะไรก็เคยถามเฉยๆว่าแบบเคยดูช่องไหมเขาบอกเคยดูผ่าน
ไม่ได้บอกว่าอะไรนะ
แต่เห็นเหมือนเตรียมก็เลยไม่ค่อยอยากดู
เปิดเตรียม
ใช่
ผมก็ต้องมีบ้างดิถ้ามัน control ยาก
ๆปกติใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยคนทำ YouTube
แต่ว่าน้อยน้อยนับคลิปได้ไม่กดติดตามเลยเหรอ
ไม่
ทำไมอ่ะ
ก็เหมือนเตรียมนะพี่
ไม่กดติดตามเลยเปิดบังคับดิ ไม่งั้นไม่ผ่านนะ แล้วอันนี้คือเรียนมอกรุงเทพเหมือนกันหรือว่าไงอ่ะ
เรียนหอการค้าอยู่ในกรุงเทพหอการค้า
อ๋อเรียนหอการค้า
ก็เจอในจีไง ติดตามกันอะไรอย่างงี้
บ้านอยู่กรุงเทพหรือว่าไง
มาอยู่กรุงเทพ เขาพามาดูตัว
แล้วนี่แม่รู้ยังเนี่ย
ก็แบบดูว่าแบบคุยคุยกันอะไรเงี้ย
ใช่เหรอ
แต่ถ้าพี่ชายดูด้วยไงจะได้แบบผ่านทั้ง
มากินเลยดิ่
แม ทั้งพี่ไง
แต่นี่คือแม่ยังไม่รู้ใช่ปะ
ยังไม่รู้คบกัน คือรู้ว่าแบบแค่คุยคุยแม่ให้มีได้แล้วโตแล้วไงแต่ก็ต้องให้เขาดูก่อนว่าแบบโอเคไหมก็เหมือนพี่ซ่าดูไงว่าเผื่อพี่ซ่าแบบโอเคไหมกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแม่ให้มีแฟนยังไง ไม่มีอะไร
ทำไมอ่ะ
ว้าวว้าวแล้วนี่เคยไปเจอแม่ยังหรือยังไม่เคยเลย
ยัง
ยังเลย
อืมทำใจพี่ก่อนผ่านก็พาไปเจอแม่ไง
เออพี่แล้วผมถามอะไรหนึ่งอย่างคนชื่อบาสที่แล้วอ่ะเขามาจับตัวแฟนผมอ่ะผมไม่ค่อยชอบเลย
บ้านไหน คลิปเหรอคลิป
บาสแฝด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 อ่ะเออ
อ๋อมันถึงคลิปที่ถ่าย
ใช่ที่แล้วเขามาจับตัวแฟนผม
ทำไมอ่ะ มันเป็นคลิป
ไอ้มันก็เป็นคลิปไง
อ๋อ
แต่นั่นเตรียมกับเฟิร์นแม่พี่ไม่รู้นะคลิปนั้นอ่ะ
อืมไม่มีอะไรหรอกให้เป็นคลิป
ผมแค่แบบไม่โอเคเฉยเลย
ผมไม่โอเคเฟิร์นไม่ได้คุยกันหรอ
อ๋อ
แล้วตอนถ่ายไม่ได้คุยกับแฟนเหรอเฟิร์น
ก็บอกไปแล้วก็คุยแล้ว
แล้วคือไง ก็คือถ้ารอบหน้าแบบจะถ่ายก็ไม่ได้แล้ว
ได้พี่แต่มันก็ต้องขอก่อนผมไม่ได้ขอ
คือให้พี่ไปขอ
ไม่ต้องขอก็ได้
อ๋อแค่นี้แหละที่มีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะก็แค่อยากให้มาเจอกันเฉยๆไง
ไม่มีเรียนหรอมัน ต้องเรียนไม่มีเรียนหรอ
ไม่มีครับมหาลัยยังไม่เปิด
ไม่เปิด แล้วนี่หยุดอยู่ด้วยกันเลยป่ะเนี่ยหรือว่าไง
ไม่ยังไม่อยู่ด้วยกันก็บอกแล้วว่าทำอาหารก่อน
แล้วนี่ช่วงนี้ได้เข้าคลินิกป่ะ
เข้า
เอออยากขาวเนี่ย
ทุกอาทิตย์เลย ภูเขาเหรอ
ใช่ขาวขึ้นก็ขาวขึ้นกว่าตอนเด็กอ่ะ อันนี้เคยเห็นรูปกันตอนเด็กยัง
ยัง
เอายังเหรอเดี๋ยวส่งให้ดู
เออพี่แล้วทำไมในคลิปพี่ดูขาวจัง
นะ
ทำไมในคลิปพี่ดูขาวจัง
ไม่ตัวจริงที่เขาก็ขาว
ปรับแสงไง
แต่พี่ซ่าขาวขึ้นเยอะมากเลยนะ
ขอบคุณครับ
เอ้า
เอ๊ะจะคบนานแล้วคิดว่าจะคบนาน
ก็เรื่อยๆอะพี่ แต่ก็มีคุยบ้างแต่ก็จริงจังกับคนสุด
คุยบ้างคืออะไรคุยกับคนอื่นเหรอ
ก็มีบ้างพี่
คุยกับคนอื่นได้ไงอ่ะไม่คุยกับเฟิร์นคนเดียว แล้วคบกันแล้วไม่ใช่เนี่ย
คบกันแล้ว
งง
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วคบก็ต้องคุยคนเดียวอย่างเงี้ยหรือว่าเพิ่งดูกำลังดูกันอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ก็ดูดูกันอยู่ ดูดูกันอยู่
พาไปหาแม่เลยเฟิร์น ที่ไม่เกี่ยว ไม่ค่อยแสดงว่ามี อันนี้คบกันจริงปะเนี่ย
ของจริงๆไม่แต่หนูก็แบบรักเขาไงแบบก็แบบชอบก็คือชอบมาตั้งนานแล้วไงก็เลย
โหไม่ดีเลยอะ ตั้งแต่เขา พูดตรงไปนิดหน่อยไม่โอเคเลย
คือหนูก็เข้าใจแหละแต่แบบ ก็อยากให้มารู้จักก่อนไงก็
โหโหเข้าแบบนี้ไม่ได้แล้วเนี่ยเข้าแม่แม่ไม่เอาแน่ๆอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ใช่ เจอแม่จะขนาดไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ถ้าคุยไปแล้วก็คบไปแล้วมันก็รักอะก็เข้าใจใช่ไหมแบบ
โอ้ ถ้าทำก็ต้องให้เขาเปลี่ยนนิสัยตรงนี้หน่อย
เออ
พูดตรงไปอะตรงตรงเกินตรงเหี้ยๆเลยอะ
ไม่แต่พี่ก็โอเคใช่ไหม
โอ้ต้องเป็นเรากล้าทักเหรอแบบ
ไม่แล้วพี่โอเคไหม
ทำไมในคลิปข่าวอะไรเงี้ยไม่โอเค ไม่ดีเลย
แล้วต้องทำยังไงอะ ให้เขา ใส่หรอ
แล้วเขาโอเคกับเฟิร์นไหมล่ะคนอื่นไม่เกี่ยวนะเขาโอเคกับเฟิร์นไหมล่ะ
เราเปลี่ยนเขาได้หรอ
ถ้าโอเคก็คบแต่ว่าถ้าถามคนอื่นนะคนอื่นน่าจะไม่ค่อยชอบ
หนูเข้าใจ
แต่ก็ต้องดูที่ตัวเราอะ แต่สำหรับพี่ไม่ได้เลยอะ ไม่ดีอะเจอครั้งแรกไม่ดีเลย
หนูก็แบบไม่คิดว่าเขาจะพูดอย่างนี้เหมือนกันไง
แล้วปกติเขาพูดอย่างนี้ไหม
ก็แบบมีบ้างแต่แบบพี่ก็เป็นพี่ชายไงก็เลยแบบไม่รู้ว่าเขาจะพูดอย่างนี้ ก็ขอโทษแทนน้อง
หรือเขาโกรธที่พี่ไปเอาไปออกคลิปหรือเปล่า
ตอนคุยมันก็ไม่มีปัญหาก็ทะเลาะแหละนิดหน่อยแต่มันก็เคลียร์กันจบไง ไม่รู้ว่าเขาจะมาพูดอย่างนี้ไง
เออพี่ไม่โอเคเลยอะ
หรอ
ใช่งั้นพี่กลับก่อนได้ปะไม่อยากคุยแล้วอ่ะเดี๋ยวค่อยโทรเดี๋ยวพี่โทรหา
ทำไมอ่ะ ทำไมอยู่ก่อน
ไม่ดีไม่ดีจริง
จริงหรอขอโทษนะ
ๆเดี๋ยวมีอะไรค่อยคุย มีอะไรค่อยคุยกันเดี๋ยวโทรหาเดี๋ยวโทรหาคืนนี้โทรหา
งั้นพี่สวัสดีค่ะ ทุกคนคะพี่ซ่าเขาโกรธหรือเปล่าไม่รู้อะค่ะตอนนี้นะคะเราแกล้งพี่ซ่าสำเร็จแล้วค่ะแต่ไม่รู้เขาจะโกรธจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องรีบไปตามเฉลยกันเพราะว่าแบบเดี๋ยวโดนโกรธกลัวมาก เราจะไปเฉลยพี่ซ่ากันนะคะทุกคน
เลยครับ
ไม่รู้ว่าเขาโกรธจริงหรือเปล่าไปดู เดี๋ยวเขาโกรธเดี๋ยวเขาหนีกลับบ้านก่อนทำไง จะแก้แบบ ตะโอนเล่นแบบแบดเวอร์ <laughs> เราอยู่ที่ลานจอดรถแหละเรากำลังจะไปเฉลยพี่ซ่ากันเขากลับบ้านก่อน เหนื่อยมากนะ นะคะ เราถึงที่ลานจอดรถแล้ว เราสะดุดล้มหรือเปล่าพี่ซ่าอย่าเพิ่ง
อะไร
ถ่ายคลิปแกล้งกดหรือเปล่า
อะไร คลิปอะไรอะไร
กดหรือเปล่าเนี่ย
ถ่ายคลิปอะไร
กดหรือเปล่าเราขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับคนโดนแกล้งเป็นยังไงครับ
ใครแกล้ง
ก็ถ่ายคอนเทนต์
นี่ถ่ายหน้าคนนี้ด้วยนี่ คอนเทนต์ไงคลิปอะไรเนี่ยโอ้โหแล้วกล้องใครเนี่ย
กล้องหนูเองอะ
ซื้อมาใหม่เหรอ
ใช่จะเป็นยูทูบ
ใช่เหรอมีช่องแล้วเหรอไม่คุยละงอนแล้ว
กำลัง
เขาบอกพี่ดำไม่เอาไม่คุยเขาบอกพี่ดำ
นี่นะคะ ใช่
เอากุญแจรถอยู่ไหนอะ
โกรธจนลืมกุญแจรถอะค่ะทุกคน
กุญแจรถอยู่ไหนกุญแจรถอยู่สตาร์บัค
จริงเหรอ
ไปแล้วปิดคลิปไปเลยท่าน
ตลกอะ
อันนี้ลงช่องใครเนี่ย
ตรงช่องหนู อันนี้นะคะเราก็แกล้งพี่ซ่าสำเร็จ
ใช่สิเรามันรู้ไม่ทันคนนี่
เขาโดนหลอก
กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพาซ่านะครับวันนี้ก็ลาไปก่อน ไปปิดเองเลยคลิปอะไรก็ไม่รู้
ปิดแล้วเหรอก็นะคะเราแกล้งพี่ซ่าสำเร็จแล้วนะคะทุกคนสำเร็จแล้วน่าเสียเลย
คลิปอะไรอ่ะ ไม่สำเร็จอ่ะ จะโทรฟ้องแม่จะโทรฟ้องแม่
น่าเสียเลยดูดิ
จะโทรบอกแม่แน่ว่าจะแต่งงานกับผู้ชายแล้ว
หนุ่มแบดของเรานะคะ
อันนี้จะแต่งงานจริงไหมเนี่ย
แบดโดนใจหรือเปล่าบอกก่อน
ไม่โดนครับ
<laughs> โดนอะไรอะ
โดนตีน
<laughs> ปิดช่องให้หน่อยห่วงจริงหรือว่าคอนเทนต์คะ
ช่อง คอนเทนต์ทำกันคอนเทนต์จริงผมไม่ได้ห่วงหรอก
ปิดช่องให้หน่อยเร็ว
วันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามไอจีนะ
<laughs>